โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยครับผม วันนี้ผมนะครับ ขนมจีบนะครับผม ขนมจีบเองนะครับวันนี้ผมจะมาทำการ ก็ซีรีส์ผู้เล่นใหม่อีกแล้วเนาะก็ ที่ผมมาทำซีรีส์ผู้เล่นใหม่ก็เพราะว่าแบบ คือเพื่อนผมอ่ะมันกลับมาเล่นเว้ย คือแล้วมันถามว่าแบบเฮ้ยหาเล่ไอ้ตรงสีม่วงสีอันนี้ยังไง หายากอะไรเงี้ยผมก็จะ เลยมาแชร์วิธีการหาเล่นะ ว่า ทำยังไงอะไรเงี้ย หายังไงประมาณนั้นนะ ว่า มันหายังไงบ้างหรือว่าย่อยอะไรถึงจะนี่นะครับโอเคมา อันแรกก็น่าจะเป็นไอเนี้ย การได้กบ7ดาว นะ กบ7ดาวอัลตร้าต้นเกมนะครับหมายถึงว่าต้นเกมอ่ะถ้าเกิดว่าผู้เล่น late game หรือว่าผู้เล่น end game <laughs> กบ7ดาวจะมาทำการยัดพวกนี้ให้มันเป็น hyper ให้มันเป็น max เราจะได้5 ruby มานะ แต่ว่าผู้เล่นใหม่ผมแนะนำให้ย่อยเกียร์ให้ย่อยตัวพวกนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ย7ดาวอย่างเงี้ย7ดาวหรือ7ดาว6ดาวอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย6ดาวอย่างเงี้ย ย่อยได้นะครับ เราก็จะได้แร่มามันจะได้แร่ม่วงด้วยนะครับกบพวกเลี้ยวหนาอย่างนี้มันจะได้ แร่ม่วงด้วยแร่อันนี้ด้วยนะครับถือว่าคุ้มเลยนะ เพราะว่าเราไม่น่าจะได้ยัดอะไรอยู่แล้วไง นั่นเลยกลายเป็นที่จะคุ้มจัดๆเลยนะครับประมาณนั้น ส่วนเกียร์นะครับผมไม่แนะนำให้ย่อยเนาะ มันไม่คุ้มอะขายดีกว่าเอาไปอัพดีกว่านะครับประมาณนั้น ส่วน เนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับการหาแร่แบบ เพราะทุกคนน่าจะเปิดกาชา point ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเปิดตรงเนี้ยกาชา point ตรงเนี้ยเนี่ยนะครับเนี่ยกาชา point ตรงนี้มันจะได้กบ7ดาว8ดาวมานะครับส่วนมากจะได้7ดาวเนาะเอา7ดาวตรงนี้ไปย่อยนะครับโอเคมาต่อมานะครับก็จะเป็นการฟาร์ม stage พิเศษครับ ผมจะแนะนำในการฟาร์มผู้เล่นใหม่เนาะ ถ้าดาวเคอโคลโบแนะนำ3 ถึง 6นะครับ3 ถึง 6ตรงเนี้ย3 ถึง 6นะครับ3 ถึง 6เนาะ เนี่ยแล้วคอโบ2อันก็ฟาร์ม1 2ไม่ต้องฟาร์มก็ได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะไม่ต้องฟาร์มก็ได้ครับ เดี๋ยวผู้เล่นที่จะเอาตัว P100 ก็ฟาร์มก็ได้ครับเป็นได้เยอะส่วนธาตุนี่ครับ4 ถึง 6นะครับ3 3ก็ได้3ฟาร์มได้แต่ว่าแนะนำ4 ถึง 6ดีกว่า เราจะประหยัดขนนะครับจะประหยัดขนเนาะหรือว่า5 ถึง 6ก็ได้ครับด่านธาตุนี่ไม่ได้อะไรแล้ว ส่วนกะโหลกหินอมตะตรงนี้นะครับ ให้ฟาร์ม4 ถึง 6ส่วน1 ถึง 3นี่ฟาร์มก็ได้ฟาร์มก็ได้อันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับผม คือทำไมถึงฟาร์มแค่นี้ใช่ไหม1ขนนกเรามีจำกัด2เราจะได้เวลตัวนี้จะได้ค่อนข้างที่เยอะมากนะครับ EP ค่อนข้างที่เยอะนะ ก็เลยผมแนะนำให้เป็นตรงนี้นะครับผมก็เลยแนะนำให้เป็นแค่นี้นะ ว่ามันคุ้มที่สุดแล้วอะไรเงี้ยที่จะฟาร์มตรงนั้นนะครับ มันคุ้มสุดๆแล้วแหละนะ ทำไมถึงแนะนำแค่นี้ใช่ป่ะเพราะว่าแบบ ถ้าเกิดว่าฟาร์มทั้งหมดนี้มันค่อนข้างที่จะเปลืองขนนะ ใช่ค่อนข้างที่จะเปลืองขนมากเลยนะครับ มันก็เลยแบบไม่คุ้มที่จะลงทุนเท่าไหร่นะ แล้วเอาแค่แบบ แร่4ดาวตรงนี้ก็ได้นะครับส่วน3ดาวตรงนั้นเราค่อยเก็บทีหลังก็ได้เพราะว่าแบบ ถ้าเกิดว่าจะปั้นตัวละครอะไรก็ให้เก็บนะให้ฟาร์มทุกครบแต่ว่าสมมติถ้าคุณทุกคนมีตัวละครที่ปั้นมาแล้วนะร่าง ultra หมดแล้วอะไรเงี้ยก็ผมแนะนำที่ผมพูดขั้นต้นก็ประมาณนะครับที่แนะนำให้ฟาร์มเนาะ ก็มีแค่นั้นจริงๆเพราะว่ามันไม่ได้ฟาร์มเยอะแล้วครับแต่ละวัน ส่วนมี P100 หรือไม่มี P100 นี่ก็เรื่องก็แล้วแต่ทีมของ คุณผู้ชมเนาะ เพราะว่า แต่ละคนเพราะว่าผู้เล่นใหม่ๆไม่น่าจะมีทีม P100 เพราะทีม P100 มันทำยากนะ ส่วนผู้เล่นเก่าๆน่าจะมีทุกคนอยู่แล้วแหละนะครับประมาณนั้นนะหรือไม่อาจจะมีอาจจะไม่มีก็ได้นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ สำหรับการ หาคริสตัลเนาะหาคริสตัลนะครับผมมา ลุยในไอ้นี้นะครับเพราะว่าแบบมันก็ค่อนข้างที่จะแบบยากหน่อยนะว่าจะมาลุยอะไรเงี้ยอ้าว เฮ้ยได้กบแปดดาวเฉย <laughs> เฮ้ยอ้าวโชคดีจัดโอเคนะครับก็ได้มาแล้วนะ เนี่ย ก็ รีวิวให้ใน นี่ถ้าโชคดีก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับโอเคก็ได้อันนี้มานิดนิดหน่อยๆนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการหาคริสตัลนะครับผมก็มันไม่ได้หายากนะ มันไม่ได้หายากแต่ว่าในจำนวนปริมาณที่เราหานะมันย่อยมันยากนะครับ คริสตัลไม่หายากนะครับผมหาไม่ได้ยากนะ แต่ว่าแค่จะมาเอามาย่อยให้มันได้เยอะยากนะครับต้องเล่นหลายเดือนหน่อยนะครับ ก็ต้องมี P100 อะไรเงี้ย โอเคสำหรับวิธีการฟาร์มก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการหาคริสตัลมือใหม่นะครับก็เอาตามนี้ครับผมก็ได้นะ โอเคมันจะมีแร่กลางใช่ไหมก็ฟาร์มทั้งหมดก็ได้ครับฟาร์ม1 ถึง 6ก็ได้แต่ว่าไอ้ที่ผมแนะนำข้างต้นก็คือแบบว่า ประหยัดขนเราได้แค่4ดาวก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยคือจะประหยัดขนนกด้วยเพราะว่าผมรู้ว่าขนนกมันหายากนะครับก็ใช้ประมาณนั้นก็พอ สำหรับคลิปหาขนนกเดี๋ยวผมค่อยทำแล้วกันขี้เกียจ โอเคมาเล่น PP กันดีกว่าครับผม โอเค ก็มาเล่น PP กันดีกว่าครับผมก็จะเก็บรูบี้ไว้เปิด ตัวละครนะ เกียร์เปิด400ไม่ได้ก็น่าจะพอแล้วครับมันไม่น่าไปเล่นแล้วแหละไม่น่าไปสูงนั่นแหละ นะครับผมก็จะคงจะหาตัวละครนะครับ ผมอยากได้โทบะ ผมสารภาพเลยว่าผมอยากได้โทบะเว้ย เพราะว่าแบบ คุณดูได้เลยว่าทำไมผมเอาโทบะขึ้นปกบ่อยจัง ก็รู้เลยว่าถ้าได้มาเป็นลูกรักผมแน่ๆนั่นแหละ <laughs> คือจะเป็นลูกรักผมแน่ๆแน่นอน 100% นะครับบอกเลย จะหาเกียร์มาประเคนให้ดีที่สุดที่จะหามาได้สำหรับตรงสายเนาะ ประมาณนั้นนะครับ เพราะผมแบบไม่รู้อ่ะมันรู้สึกว่าโทว่ามันแบบผมชอบตัวเว้ย เดี๋ยวผมต้องไปดูจะฉากฮิเมะแล้วแหละนะครับประมาณนั้น ไม่รู้รู้สึกชอบมากเลยแต่โอเคสำหรับวันนี้ก็มี live stream นะครับผม ก็น่าจะเป็น stream ID หลักนะครับก็จะมีคนมาตีทีมดูทีมแหละดูทรงแล้วครับเดี๋ยวผมจะฟาร์ม stage เอ้ยผมจะมาฟาร์มผมจะเน้น stage วิ่งเนาะ ผมจะมาเล่น stage วิ่งส่วนมากนะวันนี้นะครับเพราะว่ามันจะไอ้นี่แล้วอ่ะ มันจะอะไรวะ มันจะจบ stage วิ่งแล้วอ่ะผมเรียกว่าจะมา stage วิ่งแล้วก็มาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ น่าจะประมาณผมจะประมาณน่าจะประมาณทุ่มครึ่งนะน่าจะประมาณทุ่มครึ่งนะครับผมก็ มารับชมกันได้นะครับผมว่า ว่ามารับชมผมได้นะ สำหรับ stream นี้แล้วก็สามารถสนับสนุนผมได้นะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์กินข้าวเท่าไหร่นะครับผม <laughs> โอเคมาตีต่อดีกว่าครับผมโอเค ก็มัน ที่นี่เราหวังว่าจะมีประโยชน์ ต่อท่านผู้ชมผู้เล่นใหม่เนาะ เพราะว่าผมเล่น ID ลองๆมาผมก็ฟาร์มแค่นั้นจริงๆนะครับ ID รองผม ID 2ผมอะผมก็ฟาร์มแค่นั้นจริงๆนะผมไม่ได้ฟาร์มอะไรอื่น เพราะว่าผมไม่อยากเอาขนนกไปลงมันได้เวลจริงเว้ยแต่ว่าขนนกเราก็มีน้อยอะ ผมก็เลยว่าประหยัดขนนกแต่เอาแค่สี่แร่4ดาวดีกว่าเพราะได้3ดาวผมไม่ได้อัพย่อยแล้วเพราะมันผมมีเป็นพันแล้วอะ แร่3ดาวผมก็ไม่ได้เล่นแล้วอ่ะไม่ได้เอามาย่อยเพราะปกติผมก็ต้องการแค่แร่ม่วงอ่ะคริสตัลม่วงอ่ะ ส่วนคริสตัลตรงกลางหรือสีฟ้าสีเขียวแต่ละคนมองกันอ่ะผมก็ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่านานๆทีมันจะมีกบดำตรงนั้นออกอ่ะเข้าใจปะ มันก็เลยแบบ ไม่น่าหาเท่าไหร่อะนะ ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้คือผมกลัวผมปั้นไอ้นี่เว้ย ผมปั้นวาล์วไฟไปแล้วแม่งโทวะออกมามันจะแบบโอ้โหลำบากจัดอ่ะ ผมมีกบแค่ชุดเดียวนะกบมีแค่ชุดเดียวที่จะปั้นนะครับประมาณนั้น ผมก็เลยโอ้ตายตายแบบยากลำบากจัดเลยนะครับประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวผมขอตีอีกรอบสักรอบแล้วกันรู้สึกแบบ เกมยื้อมากตอนนี้ เกมยื้อจริงยื้อจังเลยแหละนะ โอเคก็ชนะไปนะครับผมสำหรับตานี้นะก็ค่อนข้างจะตึงใช้ได้ ถ้าผมมีธาตุไฟจะเล่นง่ายกว่านี้นะ โอเคตีอีกสักรอบนึงแล้วกัน ข้ามนะครับทีมนี้นะ ค่าทีมตีก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม ค่าทีมตีก็เป็นสิ่งสำคัญนะ พยายามดูทีมเรากับทีมเขาว่าทีมเราได้เปรียบตรงไหนเสียเปรียบตรงไหนนะครับโอเคประมาณนี้นะ โอเคมา ตาสุดท้ายเนาะ คลิปนี้อาจจะไม่ตัดต่อนะครับอาจจะไม่ตัดต่อเยอะเนาะขี้เกียจนะครับ ผู้เล่นใหม่ก็ประมาณนั้นนะครับผม คือเหลือแค่ปกนี่แหละปกมันจะทำยังไงเนี่ยแหละ เขาคิดหนักคือคลิปไม่ได้ทำยากนะครับท่านผู้ชมผมบอกก่อนใครจะทำ YouTube นะครับใครจะทำ YouTube เริ่มต้นใหม่คือ คลิปไม่ได้ทำยากนะครับที่มันยากก็คือปกนะครับทำยังไงให้คนดูน่าสนใจนี่แหละ มันยากผมก็ทำไม่ค่อยได้นะครับ ผมพยายามฝึกจุดนี้อยู่ก็ฝึกไม่เคยสำเร็จสักทีนะ ก็จะพยายามไปเรื่อยครับผม คือทำปกให้ทุกคนสนใจอย่างนี้มันทำปกให้น่าชมอย่างนี้มันยากนะครับมันยากค่อนข้างยากมากเลย นะครับ ตืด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  ตืดตืดตืด ตืดตืด คือได้ส่องดูทีมแน่ๆแล้วครับวันนี้นะ คือผมจะพยายามส่องนะพยายามส่องแล้ว เพราะว่าแต่ละคนน่าจะมีทีมพร้อมผมเลยขี้เกียจส่องอะไรอย่างนั้นนะครับประมาณนั้น แต่ว่าถ้าผู้เล่นใหม่นะครับผมย้ำว่าผู้เล่นใหม่ผมจะพยายามส่องให้ดูนะถ้าใครมาดูผมใหม่ๆนะเดี๋ยวผมจะพยายามส่องนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะกันนะครับผมสำหรับ คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ผมก็มี stream นะครับก็อย่าลืมมาดู stream ผมด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ